ท่านพ่อเรียกลูกมาหาทำไมเหรอคะ
หุยหยิน ยี่ฟง เฮ้ย
ท่านพี่เกิดอะไรขึ้นกันแน่
วันนี้ฝ่าบาทเรียกข้าไปปรึกษาหารือ ที่แท้วางแผนไว้ตั้งแต่แรก จีเซียนถัง ยุแยงฝ่าบาทให้ข้าถวายตำราสวรรค์
ท่านพ่อ ท่านจะเอาตำราสวรรค์เข้าไปในวังเหรอคะ
ตอนนี้พ่อลำบากใจมาก เอาไปก็ไม่ได้ ไม่เอาไปก็ไม่ได้ ครั้งนี้คงจะหนีไม่พ้นเคราะห์กรรม
ท่านพี่ ตอนนี้เราควรทำยังไงกันดี
ท่านพ่อ ให้ลูกไปเป็นเพื่อนนะคะ
ไม่มีประโยชน์ ตอนนี้หวังเพียงว่าฝ่าบาทจะมีสติ ถ้าไม่เช่นนั้น ครอบครัวของเราจะต้องลำบาก
อ๋อ
เอาละ พวกเจ้ารีบไปเก็บข้าวของซะ ถ้าคืนนี้ข้าไม่กลับมาอีก ยี่ฟงก็พาแม่ของเจ้า ไปที่จวนของใต้เท้าอันขอหลบชั่วคราว เฮ้ย ข้าต้องเข้าวังแล้ว
三岁女儿身，心事壮士心。